สวัสดีครับป่า Channel ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สีมาวัดสัดส่วนว่าวจุฬา ขนาด 2 เมตรให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่า มีคนถามมาว่าอยากได้สูตรว่าวจุฬา 2 เมตรของผมนะครับ สูตรป่า Channel ครับ ก็เลยเดี๋ยวมื้อนี้สีมาวัดให้ เบิ่งครับว่ามันมีสัดส่วนเท่าไหร่เนาะครับเนาะ มันอาจสิบ่งามบ่ได้เนาะครับ เพราะว่าผมเรียนหลายเทื่อแล้วครับมันก็หัก ผมเลยดามปีบดามย้ำแล้วครับผมเบิ่งร่องรอยเนี่ยผมติดถุงพลาสติก ขึ้นดีอยู่ครับนี่เดี๋ยวผมสิมาลองวัดสัดส่วนให้พี่น้องครับเบิ่งครับผม ว่าวจุฬา 2 เมตรครับ เดี๋ยววัดให้เบิ่งครับผม เริ่มจากไม้อกกลางนะครับ พี่น้องนี่ ไม้อกกลางผมวัดจากส่วนหัวครับ ส่วนหัวลงมาส่วนท้าย นี่ครับ200เส้น200เส้นเรือ2 เมตรนะพี่น้องครับ ตัวปีกอะ2 เมตรครับผมปีก200เส้น เดี๋ยววัดจากหัว วัดจากหัวลงมาปีกบนนะครับ หัวลงมาปีกบนนี่ ประมาณ65ครับพี่น้องครับนี่ ประมาณ64 65ครับ นี่ครับ64 65เด้อนี่ นี่ครับ64 65เส้นครับ จากปีกบนเนาะครับ ปีกบนลงมาหาปีกล่างนี่73เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ73เส้นครับ73เส้นนะครับพี่น้องครับ อันนี้มันสิบ่แม่นจุฬา3ส่วนบนไหนครับผม จากปีกล่างเนาะครับ ปีกล่างลงมาหาท้ายสุดของ ตัวอกเนาะครับนี่ประมาณ60 63ครับพี่น้องครับ ประมาณ63ครับ ความกว้างของ มัดหัวเนาะครับเขาเอิ้นว่าอย่างไรผมก็เอิ้นบ่แน่ใจเอิ้นมาถึง ระหว่างมัดหัวจากนี่ครับ มองสิครับนี่ มองหัวเขานี่ กว้าง ประมาณ26เส้นครับพี่น้องจากหัวทั้งสองฝั่งร่วมกันก็สิเป็น26เส้นเลยครับพี่น้องครับ ก็ไปตรงมัดขากบครับ มัดขากบนี่วัดจาก ปีกด้านบนเนาะครับเนาะปีกด้านบนลงมาเกาะด้านนอกนะครับ วัดจากลงมานี่ประมาณ40เส้นนะพี่น้องนี่40เส้นครับ40เส้นครับ ตำแหน่ง40เส้นครับ ความกว้างของขากบนี่ วัดจาก ตัวอก ด้านนอกพี่น้อง20เส้นครับ นี่20เส้นด้วยพี่น้องครับ ฝั่งละ20ฝั่งหนึ่งก็20ครับนี่ ร่วมกันเป็น40ครับ ความกว้างของขากบเนาะครับด้านล่างครับ สิได้ประมาณ64เส้นครับพี่น้องครับ64เส้น นี่ครับอยู่หม่องมือผมครับ64เส้นครับ ก็คือว่าฝั่งละ64เส้นครับ สองฝั่งก็สิประมาณ128เส้นครับพี่น้อง สองฝั่งมั่งสิ อันนี้ก็64เส้นครับนี่ ประมาณ64ครับ โดย เมื่อกี้นี่ลืมวัดขากบครับพี่น้องครับ ขากบตั้งแต่หมองมัดนะครับ ย่างมาหอดตรงก้นนี่ประมาณ140เส้นนะครับพี่น้องครับ ลืมวัดขากบครับผม ขางละ140ครับพี่น้องครับ นี่ ข้าวกับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สูตรว่าวจุฬา 2 เมตรของผมครับ สนูนี่ผมไม่ได้ใส่ ความยาว2 เมตรเท่ากันนะครับเพราะว่าอาศัยว่ามัดสูงขึ้นมาจากหัวจังหน่อยครับผมเดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งครับว่าเท่าไหร่ สนูความยาวนี่ เมตร 60นึงครับพี่น้องครับ วัดจากฝั่งพุ่นเนาะครับ ฝั่งหัวสนูฝั่งพุ่นมาหอดฝั่งนี้ เมตร 60เซนครับพี่น้องครับ สนูบ่ได้ใส่สนูใหญ่ครับบ่ได้ใส่สนูแบกครับ ก็เลยต้องยับขึ้นมา สูงจังหน่อยช่วงนี้ครับ ช่วงหัวนี่ครับผม โอเคครับพี่น้องคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสูตรว่าวจุฬา 2 เมตร สูตรปลาของผมครับผม คืนดีอยู่ครับพี่น้องครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ผมว่าสิเป็นล่องเรียนเมืองจังหน่อยไม่มีร่มอยู่มื้อนี้ พายุฝนครับบอกสูตรไว้ประมาณเท่านี้ครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ